27กรกฎาคม 2563 นะครับ วันนี้มีข้าวทั้งหมด 60 กล่องนะครับ แล้วก็มีโดนัทมา 11 ถุงนะครับ คราวนี้ใน 1 ถุงมี 4 ชิ้น ก็เลย แจกคนละชิ้นแล้วกันนะครับ ครับ อันนี้มีไข่ มีข้าว 60 กล่องนะครับ น้ำ 60 ขวด
ไปเป็นเด็กเอาไปก่อน
เอา
อยากอยู่หน้าก็ไป
ไม่ต้องใส่ถุงมือลูกหยิบให้เขาคนละชิ้น ไป
ขอบคุณครับ
มีโดนัทนะครับ โดนัทของพี่บอยครับ
ยืนดีๆ
ร้านธนากรนะครับ โดนัทคนละชิ้นนะครับ กินเลยนั่นแหละ เอาไปลูก
ไปเด็กไปก่อน
อ้าว
ให้โดนัทเด็กก่อน เอาเด็กมาก่อนเด็กอ่ะ
โดนัทของพี่บอยร้านธนากรนะครับ
หมดหรือยังเด็กอ่ะ
เกือบหมดแล้วครับเกือบหมดแล้วครับ
เด็กเล็กไปก่อนแล้วเด็กโตทีหลัง
หาโลก
ทีนี้ถึงเด็กโตแล้วทีนี้นะ
อันนี้เด็กโตแล้ว
หนูอยากอยู่กับพ่อได้ไหม
ฮะ
หนูอยากอยู่กับพ่อ
ได้มา
แต่พ่อไม่แบ่งขนมนอน
โอ้ เดี๋ยวป้าไปซื้อให้ เดี๋ยวป้าไปซื้อให้ลูก อันนี้แจกฮะ จ้า
พี่
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ใจเย็นนะครับ อะไรครับ
แม่ป้า เอาของพี่
เนี่ย
พี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอดูหน่อย
อันนี้เป็นโดนัทของ
ป้าอยาก
พี่บอยร้านธนากรนะครับ <laughs> 11 ถุง 1 ถุงมี 4 ชิ้น
ป้าหนูก็บอกว่าอะไร ป้าฟังนะหนูบอกแล้วไงอย่าไปจับยายแจ๋ว
จ้าจ้าเดี๋ยวจะพึ่งครับ
เขาไม่เก่งเลย
ไปเลยครับ ครับ ครับ หมดแล้วนะครับขนมหมดแล้ว
ขนมหมดแล้วโดนัทหมดแล้ว
ไปเลยลูก
ขนมไม่มีแล้วโดนัท
<laughs> โดนัทไม่มีก็กินข้าวครับ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วไปไหนลูก
อยากซื้อโนนั้นเหมือนนั้นนั้นน่ะ
ได้เดี๋ยวป้าพาไปแจกของให้เสร็จก่อนลูก
เขาดูเขาดิ เขายังกรีด
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเบียดเข้าไป
ป้าฟังนะเขายังกรีดเลยเด็กอะ
จ้า
เด็กๆห้ามกรีดเพราะว่ามันเดาหู
เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็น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 
เอาทีละอัน
ใจเย็นใจเย็น จะได้ นั่น ไปเลย ครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลย อันนี้ข้าวกล่องทั้งหมด60กล่องนะครับ ข้าวหมดแล้วนะครับ <laughs> หมดแล้วนะครับ จากตู้แบ่งปันป้อมตำรวจเวรุวันนะครับ
เร็ว
พรุ่งนี้แจกต่อนะครับ
อดแล้ว
สวัสดีครับ โอ้บ๊ายบายหน่อยดิ
ป้าเมื่อกี้เด็กตกใจว่าอุ้ยหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วเหรอ ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ